บาร์เซโลนาปิดดิวนะครับผม ฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับผมนักข่าวแวดวงลูกหนังคนดังของอิตาเลียนนะครับผมประกาศยืนยันว่าบาร์เซโลนาเนี่ยปิดดีลคว้าตัวมาคัส แรชฟอร์ดกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเข้าถิ่นคัมป์นูนะครับผมช่วงเปิดตลาดซัมเมอร์นี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมโรมาโน่เนี่ยโพสต์ข้อความว่าผ่าน X Tweet นะครับผมเมื่อวันเสาร์ที่ 19 ที่ผ่านมานะครับผมว่าข่าวด่วนมาคัส แรชฟอร์ดเนี่ยย้ายไปบาร์เซโลนาเนี่ย Here We Go บรรลุข้อตกลงระหว่างทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับบาร์เซโลนาวางแผนตรวจร่างกายนักเตะไม่กี่วันข้างหน้านี้ครับผมก็ข้อตกลงยืมตัวพร้อมออปชั่นซื้อขาดนะครับผมละเอียดได้รับการสรุปหลังจากนี้ครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะอนุญาตให้นักเตะเดินทางไปสเปนโรมาโน่ทิ้งท้ายนะครับผมทั้งนี้แรชฟอร์ดเนี่ยก็มีความฝันอยากย้ายให้ไปเล่นกับบาร์เซโลนาครับหลังหมดอนาคตในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดแล้วและฤดูกาลที่แล้วเนี่ยโดนส่งไปให้แอสตันวิลล่ายืมใช้งานนะครับผมก็มองว่าคราวนี้ก็แรชฟอร์ดเนี่ยก็จะไปบาร์เซโลนาแล้วครับก็ขอให้ฟอร์มของเขาเนี่ยก็ถือว่ากลับมาแบบดีอีกครั้งแล้วครับหลังจากที่แบบว่าอยู่โอลด์แทฟฟอร์ดเนี่ยฟอร์มตกไปค่อนข้างเยอะนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้มาคัส แรชฟอร์ดด้วยครับก็ฝากติดตามไปด้วยครับเดี๋ยวมีข่าวอัปเดตให้ฟังบ่อยๆ